ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส
กลุ่ม เจ็ด โรงเรียนบ้านหรรษา เจริญประชานุเคราะห์
สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถซื้อได้ต้องทำเองเพื่อสุขภาพที่ดี
การออกกำลังกายช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้นช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับโรคต่างๆได้ดีขึ้น
ช่วยลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง การออกกำลังกายช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจเบาหวานและความดันโลหิตสูง
ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ